สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมาลินี นานุวงศ์นะคะ ชื่อเล่นว่าสานะคะ เป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ สาจะมาเล่าครับประสบการณ์ เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่คนไข้คนอื่นๆ เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยมันรำคาญมาก แต่บังเอิญดิฉันได้รับประทานเห็ดหลินจือไปอะนะคะ เป็นการแนะนำของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะนะคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย ตอนแรกๆที่ทานเนี่ยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะหายเป็นโรคภูมิแพ้ แต่ที่ทานเพราะว่าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาแบบอายุมากแล้ว แต่ว่าหน้าตาก็ยังเปล่งปลั่งอะค่ะ ทีนี้เราก็เอออายุมากเราอยากให้ได้เป็นอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทานไปทานไปโอ้ รู้สึกว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ก็ไม่เป็น โดนแดดโดนอะไรก็แบบสบายมากเลยอะจนทุกวันนี้แบบมั่นใจเลยค่ะว่าทานเห็ดหลินจือไปกล่องที่สี่ยังไม่หมดค่ะ ตอนนี้แบบ โอ้ใช้ชีวิตประจำวันสบายมากค่ะ ตากแดดก็ได้อย่างสงกรานต์เนี่ยไปเที่ยวตากแดด ตากเยอะมากเลยแต่ก่อนหน้านี้นะโอ้ตายแน่เลย หน้าตาบวมแต่นี่แบบสบายมากเลยแบบโอ้แบบเชื่อแบบตอนนี้เชื่อแบบสนิทใจเลยค่ะ เห็ดหลินจือเนี่ยแบบ ทำให้หายเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะสาเคยไปโรงพยาบาลปิยเวชค่ะตอนนั้นแบบมันทรมานมากแล้วแบบไปหาหมอไปบ่อยมากทีนี้แบบมันท้อแท้ตัวเองแล้วอะค่ะเพราะมันเป็นมากเกินไปทีนี้ได้ถามคุณหมอว่าคุณหมอคะจะรักษาวิธีไหนให้โรคภูมิแพ้หายขาดคะคุณหมอบอกว่าอืมถ้าคนไข้หายนะคุณหมอก็หายแล้วเพราะคุณหมอก็เป็นด้วยครับอะไรโอ้ตอนนั้นได้ฟังคุณหมอแล้วแบบยิ่งท้อแท้ไปใหญ่เลยเออตายแล้วชีวิตนี้จะต้องลำบากขนาดนี้ โอ้แต่ตอนนี้แบบมั่นใจเลยค่ะได้ทานเห็ดหลินจือไปทีนี้ต้องขอบคุณเห็ดหลินจือมากๆเลยค่ะเหมือนให้ชีวิตใหม่เลยค่ะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะชีวิตนี้แบบมันมันสบายขึ้นเยอะเลยอะค่ะแบบมีเงินมีทองเท่าไหร่ก็แบบสู้ไม่ได้ถ้าร่างกายแบบอ่อนแอใช่ไหมคะแต่นี่